วันนี้เนี่ยโรงแรมเราเปิดกลับมาประมาณ 70% ขณะที่ร้านเล็กๆร้านนวดร้านอาหารประมาณ 20% ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือถ้านักท่องเที่ยวมาโรงแรม ออกจากโรงแรมไปไม่รู้จะไปซ้ายหรือขวาเพราะหลายๆร้านยังปิดอยู่มันก็จะเห็นว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวในเมืองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้นั้นการจะกลับมาทั้งเมืองเนี่ยมันต้องใช้ทุกองคาพยพ SME ทุกอย่างหลายๆอย่าง อันที่สองคือมาตรการที่จะต้องทำก็คือเรื่องของมาตรการการเตือนภัยและการป้องกันน้ำท่วมอันนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เขามีความมั่นใจว่าน้ำจะไม่ท่วมจะได้กลับมาลงทุนต่อไม่ไหลออกนอกพื้นที่กลุ่มที่2ก็คือนักลงทุนนอกพื้นที่ถ้าเขาเห็นมาตรการแล้วมีความเชื่อมั่น ก็จะตัดสินใจเข้ามาลงทุนในหาดใหญ่ที่สำคัญคือนักท่องเที่ยวก็ยังจะกลับมาเที่ยวตลอดทั้งปีโดยเฉพาะช่วงสิ้นปีช่วงหน้าฝนเนี่ยก่อนหน้านี้นักท่องเที่ยวบอกว่าอาจจะหลีกเลี่ยงการเดินทางช่วงหน้าฝนเนื่องจากกลัวน้ำท่วมแต่ถ้าเรามีมาตรการสร้างความเชื่อมั่นให้เขาได้เขาก็จะกลับมาในส่วนนี้
ร่วมส่งเสียงคนหาดใหญ่ ปลดล็อคการเมืองกับเวทีโหมโรง ให้คนในพื้นที่ได้พูด ให้ผู้แทนคนใหม่ได้ฟัง และวาดภาพอนาคตคนใต้ในเวทีดีเบต ตัวแทนพรรคการเมือง 6 พรรค ณ ลานเซ็นทรัลหาดใหญ่ เริ่ม 13 นาฬิกา 30 มกราคมนี้